วันนี้นะคะกลับมาพบกับโค้ชตุ๊กกี้สวีเดนPageQQ กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ตุ๊กจะพาเข้าไปลองทำนะคะ โฆษณานะคะ ใครที่ยังไม่เคยโปรโมทโฆษณา หรืออยากจะชวนชักชวนเพื่อนๆ นักธุรกิจ SME อะไรต่างๆ ขายของออนไลน์นะคะ อยากจะมาลงโฆษณาที่มีคนเห็น เยอะๆแบบไม่จำกัดนะคะ มาลงที่PageQQ กันได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังลงได้อยู่เนาะลองลงได้อยู่นะสมาชิกของเรานะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวในส่วนของที่ว่า rate ของการจากค่าโฆษณาเนี่ยมันจะมีอีกทีนึงนะคะ มันมีประกาศออกมาแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เรายังลองโหลดโปรโมทได้อยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเข้าไปดูกันเลยนะคะ เราเข้ามาที่ dashboard ของเราค่ะ dashboard ของเราหน้าจอเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เชื่อว่าหลายท่านนะก็น่าจะ ทำเป็นแล้วนะคะ หมายถึงว่าเข้าหน้าจอของตัวเองเป็นแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าจอเลยนะคะ แล้วไปที่คำว่าโปรโมทค่ะ เห็นคำว่า business ไหมคะ เมนูสุดท้ายนะคะ ช่องโปรโมทที่เป็นรูปโทรโข่งอะค่ะ คลิกเข้าไปเลยจ้ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือตัวอย่างที่ตุ๊กทำไว้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะลองทำให้ดูนะ แล้วก็ไปที่ New Channel ค่ะ คลิกเข้าไปที่ New Channel นะ แล้วก็ ตรงคำว่า Channel เนี่ยค่ะ เราอย่าลืมนะคะ มันจะมีคำว่า Update Exit แล้วก็ Offline ให้มากดตรงออนไลน์ก่อนนะคะ กดให้เป็นสีเขียวก่อนนะ เป็น ออนไลน์แล้วนะคะคำว่า Channel นี้ก็คือให้เราจะโฆษณาเรื่องอะไรนะคะ เราขายอะไร นะคะ สมมติอ่ะตุ๊กจะโฆษณา เพจ QQ แล้วกันนะ เพจ QQ นะคะ หรือถ้าคุณ จะโฆษณาของที่คุณขายก็ได้นะคะตุ๊กจะโฆษณาเพจ QQ นะ โซเชียลสายเลือดไทย นะคะ โซเชียล สายเลือด ไทย ที่คุณ ไม่ควรมองข้าม นะคะ เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วนะคะ Country คุณเลือกได้ 250 ประเทศค่ะ คุณอยากจะลงโฆษณาประเทศไหน ถ้าใครที่เก่งภาษาอังกฤษนิดนึง คุณอยากจะลงโฆษณาให้มันเห็นในต่างประเทศ คุณก็เลือกได้เลยนะคะ อันนี้ตุ๊กจะลงไทยก่อนนะ ไทยแลนด์นะคะ โซเชียลสายเลือดไทยที่คุณไม่ควรพลาดนะคะ ตุ๊กก็จะเลือกประเทศไทยก่อน 250 ประเทศนะคะ ทั้งหมดเลยที่เราเปิดรับสมัครอะค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกลงโฆษณาให้มันเห็นที่ไหนได้เลยนะคะ ตุ๊กไทยแลนด์ของตุ๊กไทยแลนด์อยู่แล้วนะคะ กลับออกไปนะคะแล้วก็ตรง URL link เนี่ยค่ะ URL link เนี่ยให้คุณเปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณไปใส่ www.pq เนี่ยมันจะไม่เห็นลิงก์เอาคุณอาจจะใส่ลิงก์หน้าเพจของคุณที่คุณลงโฆษณาไว้ หรือว่าเป็นลิงก์สมัครของตุ๊กจะต้องใส่ลิงก์สมัครเพราะว่า ตุ๊กจะใส่ลิงก์สมัครเพราะ ตุ๊กจะลงโฆษณาในส่วนของโซเชียลเพราะฉะนั้นเราจะใส่เพจของเราก็ได้ตุ๊กจะเอาเพจของตุ๊กมาใส่ก็ได้เพราะว่าหน้าเพจของตุ๊กก็จะมีลิงก์สมัครอยู่แล้วหรือคุณจะใส่ลิงก์สมัครที่เป็นลิงก์ของคุณเลยก็ได้นะคะ เนาะอันนี้ตุ๊กตัวอย่างเป็นเอาหน้าเพจของตุ๊กมาใส่แล้วกันนะคะ เพจ QQ Sweden นะคะตุ๊กก็จะก๊อปลิงก์ตรงนี้ค่ะ Copy link นะคะ Copy link เข้ามาใส่ นะคะเข้ามาใส่ตุ๊กก็จะเข้ามาตุ๊กก็จะวางตรงนี้ค่ะ แล้วพอถ้าเขาคลิกโฆษณาเนี่ยเขาก็จะไปเห็นหน้าเพจของตุ๊กเลยมันก็คืออะไรนะคะแล้วก็ detail เราอยากจะใส่อะไร นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะถ้าอยาก จะใส่ว่าไงดี เงินในอากาศ มีอยู่จริง ถ้าคุณ รู้ จักเครื่องมือ อันนี้ได้80นะคะ80ตัว เงินในอากาศมีอยู่จริงถ้าคุณรู้จักเครื่องมือ ในการทำเงินนะคะในการทำเงิน สนใจ คลิก ที่นี่ นะคะเรายินดีแนะนำ สนใจคลิกที่นี่ สนใจคลิกที่นี่แค่นี้ค่ะแล้วทีนี้รูปนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็น300คูณ250แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการทำรูปนะคะคุณอาจจะโหลดไอ้นี้มาค่ะ เป็น ลิงก์ที่สำหรับ การ เป็นลิงก์ที่สำหรับการย่อนะคะให้ขนาดมันโอเคนะคะเดี๋ยวตุ๊กจะลองเลือกให้ดูนะ มีอยู่จริง โอเคตุ๊กทำเป็นตัวนี้ละกัน นะคะเดี๋ยวตุ๊กจะเลือกนะคะ เลือกแบบธรรมชาติเนาะ แบบทำเองนะคะ300คูณ250นะคะเนี่ยค่ะก็โอเคเห็นไหมคะมันจะประมาณนี้นะคะก็กดเซฟไปนะคะเดี๋ยว โอเคได้แล้วแล้วก็เซฟเลย เห็นไหมคะเข้ามาแล้วเดี๋ยวตุ๊กจะออกไปดูนะเวลาเราโหลดนะคะ ตุ๊กใช้Man Score Builder นะคะอันนี้เป็นภาษาสเวเรียนะคะ มันจะเป็นการ resize ก็คือปรับขนาดของรูปภาพนะคะเป็นโปรแกรมในโทรศัพท์มือถือนะคะหรือว่าคุณจะใช้ photograph ก็ได้นะคะในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะก็จะอัปโหลดรูปมา ตุ๊กจะอัปโหลดรูปมานะคะ เสร็จแล้วปุ๊บresize อยู่ไหน ไปเลยนะคะตรงนี้ resize builder เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเลือกรูปแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะมาละหาไม่เจอ เนี่ยค่ะ แล้วก็คลิกไปเลยอัปโหลดนะคะ ถ้าไม่ได้ขนาดมันจะไม่ขึ้นนะคะ300คูณ250นะคะ เปลี่ยน เนี่ยนะขึ้นมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณก็กดอัปเดตค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยเช็คกดอัปเดตนะคะ ถ้าตัวหนังสือเห็นไหมคะ อัปเดต successfully OK นะคะ ถ้าตัวหนังสือ ถ้าเราลองออกไปค่ะ กดออกไปนะคะ เสร็จแล้วลองเข้าไปดูหน้าจออีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ มาแล้วเราเลื่อนดูเลยค่ะ โฆษณาที่ตุ๊กทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อัปเดตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงคะมาแล้วโซเชียลสายเลือดไทยที่คุณไม่ควรมองข้ามนะคะ เงินในอากาศมีอยู่จริง ถ้าคุณรู้จักเครื่องมือในการทำเงินสนใจคลิกที่นี่นะคะ อันนี้เห็นไหมคะรุมถ้าตรงเนี้ยตรงโซเชียลสายเลือดไทยตรงนี้เป็นสีแดง คุณต้องกลับไปเช็คใหม่ว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะคะ เราก็กลับเข้าไปเช็คตรงนี้เองแก้ไขตรงปากกาเนี่ยค่ะ แต่ถ้าตรงนี้อย่างเงี้ยคือหมายถึงว่ามันถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนวิธีการ recheck ว่ามีใครเข้ามาดูเราหรือผ่านตาคนไปกี่คนมี action เท่าไหร่ เดี๋ยวตุ๊กจะมาแนะนำอีกทีนึงนะคะแล้วก็ อันนี้คือการวิธีการ โหลดโปรโมทสินค้าโฆษณาใน PageQQ ของเรานะคะ วันนี้โค้ชตุ๊กกี้สวีเดนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ